สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ การเล่นเกม Sausage Man ในกรณีที่ เราเล่นเกมไปแล้วแล้วไม่สามารถเข้าเกมได้นะครับ เราจะทำการ ลบเกมแล้วก็โหลดเกมใหม่นะครับผม ตอนนี้กำลังรอให้เกมโหลดอยู่นะครับ มาดูกันว่าจะสามารถเข้าเกมได้ไหมนะครับ ตอนนี้พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการ โหลดค่าต่างๆเพิ่มเติมนะครับผม พอมาถึงตอนนี้นะครับ ระบบต้องการ การขออนุญาตเข้าถึง ไฟล์ต่างๆครับ เราก็กดอนุญาตไปนะครับผม อันนี้เรากดagree ทั้ง2อันนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ แท็บซ้ายนะครับ มันจะมีให้เลือกบัญชีเมลกับหมายเลขโทรศัพท์นะครับ อันนี้ผมใส่หมายเลขโทรศัพท์ไปนะครับผม หลังจากนั้นก็ใส่รหัส SMS ยืนยันนะครับ ตอนนี้ล็อกอินสำเร็จแล้วนะครับผม แล้วก็เข้าไปที่แท็บซ้ายแท็บเหมือนเดิม โอเคครับ เรา กลับมาที่ เลเวลเดิมครับ ตอนนี้เข้าถึงเลเวล 60 แล้วนะครับผม แล้วก็เพื่อนก็ยังอยู่นะครับ ทุกอย่างโอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ